สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะวันนี้แตงโมอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5G ตัวนี้ปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์140,000นะคะ คันนี้นะคะได้ปี 2018 เนาะที่สำคัญได้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับใครนะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ อยากได้ Toyota Vios นะคะ พูดถึง Toyota Vios นะคะ ทุกคนประหยัดน้ำมันนะคะ ทุกคนและก็เดินทางไกลๆนี่แบบสบายเลยนะคะ เครื่อง1,500นะซีซีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทุกคนได้มาเป็นตัวท็อปนะคะ ของแต่งแบบครบๆนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ อ่ะ ก่อนจะพูดถึงรถนะคะ ก่อนจะรีวิวรถเนาะเดี๋ยวแตงโมมาบอกโปรโมชั่นดีๆก่อนนะคะ ตอนนี้ของบริษัทของเรานะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็คือขับฟรี 90 วันนะคะ ออกรถวันนี้ส่งอีกทีปีหน้าเลยนะคะสำหรับใครนะที่ต้องการหารถไปใช้งานนะคะ อยากได้รถสักคันนะคะ กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลยนะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ทุกคนเน้นประหยัดเน้นใช้งานนะคะ ทุกคนใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับรถของบริษัทเรานะคะ อีกอย่างเนาะของเรารับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้กลับสีกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ทุกคน ไม่เรารถของเรานะคะ ประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ ทุกคนเช็คศูนย์ใกล้บ้านได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ สมมุติว่าลูกค้านำรถออกไปแล้วนะคะ ตรวจเจอนะคะ ชนหนักมากแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถ มาขอเงินคืนจากบริษัทได้เลยนะคะ เราคืนเงินเต็มจำนวนนะคะอ่ะมาดูกันนะคะคันนี้ตรงกระจังหน้าของเขาเนาะกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็แต่งมาเป็น สีดำตัว V แบบนี้นะคะ ตาโตโยต้าใหญ่ๆนะคะ ป้ายทะเบียนมาพร้อม 7กไก่ยอยักษ์3877 กรุงเทพมหานครไว้ใช้งานนะคะ ส่วนไฟหน้าทั้งสองข้างนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ ทุกคนมาคู่กับไฟหลอดไส้แบบนี้เลยนะคะ มีไฟ daytime มาให้นะ ตรงนี้แต่งมาไฟมาแล้วนะคะ สวยๆเลยนะ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะ ดูหน้าด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเอี่ยมๆแบบนี้ร่องรอยการใช้งานแทบไม่มีเลยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ เส้นตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนรอยลักยงลักยิ้มไม่มีนะคะ กระจกข้างพับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้เนาะพับไฟฟ้าไปเลย อันนี้สวยๆเลยนะคะ และก็ด้ามจับของเขานะคะ ด้ามจับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ smooth เนาะสำหรับคันนี้นะคะ ทุกคนและก็ดูนะว่า กระจกเป็นของโตโยต้าแท้โตโยต้าเดิมนะคะ ด้านในเปิดมาถึงกับว้าวเลยนะคะ ได้มาเป็นเบาะผ้านะคะ ทุกคนเบาะผ้าสีดำข้างในตกแต่งเป็นสีดำนะคะ สีดำชมตัดกับสีชมพูทองแบบนี้ ได้จอ Android มาแล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ทุกคนโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถของเราเนาะอย่างที่บอกว่าน็อตเดิมกิ๊บเดิมไม่มีการขยับไม่มีไขเลยนะคะสำหรับรถของเราเนาะ ใครนะคะที่สนใจใครที่อยากได้นะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะโทรเข้ามาจับเข้ามาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะที่ 0933585571 ค่ะ ดูล้อนะคะได้มาเป็นล้อแม็กเดิมล้อแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นขอบล้อ 15 นะคะสำหรับคันนี้เนาะด้านหลังของเขานะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ่ายรอบคันให้ดูนะคะ ด้านหลังได้มาเป็นโฉมนี้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้ง 2 จุดนะทุกคนและก็มีกล้องถอยแล้วเรียบร้อย สัญลักษณ์ Vios ยังอยู่ครบๆสัญลักษณ์ตัว G มีครบๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะ มีไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เนาะให้ดูกว้างๆข้างหลังเลยนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหนนะสำหรับคันนี้นะคะ ร่องรอยขีดข่วนแทบไม่มีเลยนะสำหรับคันนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะโทรเข้ามาจับเข้ามาจองได้เลยนะคะ หรือว่าโทรหาแตงโมได้นะคะ ต่างจังหวัดนะคะ สามารถโทรเข้าหาได้นะ ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ เพียงโทรเข้าหาแตงโมได้ 0933585571 ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันเนาะ ดูด้านในนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้นั่งได้แบบโอ้โห3 คนยังได้เลยนะ3 คน 4 คนยังได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ กระจกได้มาเป็นกระจกแท้กระจกเดิมทุกบานเลยนะคะ มีปั๊มของโตโยต้ามานะคะสำหรับคันนี้เนาะ ใครนะคะที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ อยากได้ Toyota Vios คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 0933585571 นะคะ หรือว่านะคะอยากเข้ามาดูรถเอง อยากเข้ามาลองขับเองนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะที่บริษัทเพชรยนต์ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยทีเดียวนะคะ เข้ามาลองขับเข้ามาชมนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้บริษัทของเรานะคะ มีรถสต็อกมากกว่า 400 คันนะคะ สต็อกแบบจุกๆไปเลยนะคะสำหรับรถของเราเนาะ ก่อนจากกันนะแตงโมฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดแชร์นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปที่แตงโมจะนำรถดีๆสวยๆมารีวิวอีกนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้แตงโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ